รายได้คู่ความสุข
คนซาทั่วประเทศว่าขายกล้วยแต่งเมีย <laughs> พอดี
เบอร์หนึ่งของสวนที่ทำรายได้ให้กับสวนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย สวัสดีครับ มอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ วันนี้ผมดีใจมากครับ ได้รับเกียรติจากน้องน็อตบ่าวอุบลนะครับ ช่องยูทูป
ชาวสวนยุคใหม่ครับ
ชาวสวนยุคใหม่ นี่คือเน็ตไอดอลของผมเลยนะ ของมอสนะครับ
โอ้โห
<laughs> น้องน็อต คือก่อนที่ผมแรก ๆ ที่ผมจะทำสวนเนี่ย ผมไปดูน้องน็อตก่อนนะครับเมื่อประมาณ
ครับ
2-3 ปีที่แล้ว แล้วผมก็เริ่มทำสวน ก็เอาความรู้จากน้องน็อตเนี่ยมาใช้เยอะมากเลยนะครับนะ กะได้ความรู้จากน้องนะ เป็นภาษาอีสานเนี่ย น้องเว้าอีสานนะ คนอุบล
ครับ
นะลาวอุบลนะครับ ผมเป็นญ้อสกล ภาษามันสิออกไทยแน่ ลาวแน่นะครับกะบ่ว่ากันนะ
ครับ
เป็นเพื่อนทางช่องนะครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นมื้อนี้เพิ่นมาเยี่ยมสวนนะครับ มาเยี่ยมสวนก็เลยถือโอกาสเดินชมสวนเหมือนเดิม
ครับ
คือเก่านะครับ
โอเค
นะ มีไอเดียดีๆ ต่างๆ ก็เดี๋ยวจะให้น้องน็อตนะ แนะนำบอก
พอดี ผมถือโอกาสมาเยี่ยมชม
ครับ
อันว่าพี่มอสเบิ่งผม แล้วมาเอามาปรับใช้นะครับ ถือว่าสุดยอดเลย อันนี้ถือว่าเบิ่งของแท้
ครับ
แล้วก็ได้ประโยชน์ของแท้
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมาเนี่ย มาหาฮอดสวนจากอุบลกับสกลเป็นระยะทางหลายร้อยโลคือกัน
ครับ
ผมได้ยินคนซาทั่วประเทศว่าขายกล้วยแต่งเมีย
<laughs>
<laughs> พอดีผมอยากได้เทคนิคอะนะ ผมสิเอาเมียปีใหม่นี่ บ่ทันได้มีเงินแต่ง
<laughs> ติดตามอยู่ว่าเพิ่นไปหมั้นหมายกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
กล้วยแต่งเมียเมื่อประมาณปีกว่าๆ ที่แล้วนะครับ ผมทำกล้วยด่าง กล้วยแดงอินโดเนี่ย
ครับ
ราคาสูงครับ ตอนนั้นนะราคามันเป็นกระแสเด้ ผมมองว่าเป็นพืชกระแสครับ คำว่ากระแสคือถ้ากระแสมันขึ้นเนี่ย ราคามันก็แพง แต่ถ้ากระแสมันตกลง ราคามันก็ถูกลงเบาลงครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นพืชกระแสถ้าเกิดใครที่เข้ามาปลูกมาเล่นเนี่ยก็ต้อง
เข้าให้ถูกจังหวะ
เข้า ถูกจังหวะ ต้องเข้าใจว่านั่นคือพืชกระแส
ครับ
ผมก็บ่ได้แนะนำให้ไปเล่นให้ไปหยังนะ ไปปลูก แต่ถ้าเข้ามาด้วยความชอบ ปลูกไปเลยครับ
ครับ
ส่วนมันสิเป็นเงินหรือบ่เป็นเงินมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั้นถ้าเราหวังที่จะเรื่องของความรวยอย่างเดียวเนี่ย ผมบ่อยากให้หวังตรงนั้น เพราะว่ามันมีโอกาสที่สิบ่รวย ราคามันตกตอนที่ขายบ่ออกขายบ่ทันนี่คุณก็เจ๊งเหมือนกันนะครับ อันนี้เรียกว่าพืชกระแสนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าให้ถูกจังหวะ
แม่นครับต้องเข้าให้ถูกจังหวะ
นะครับ ผมก็มาจังหวะที่มันกำลังสูงพอดีครับ ผมก็ซื้อมาต้นละ
โอ้
2-3 แสน ผมก็ขาย 6 แสนตอนนั้น ก็ได้กำไรครึ่งต่อครึ่ง
ครับ ครับ
ครับ ก็มันอยากปลูกอยากเฮ็ดนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เรามีความกล้าที่สิเฮ็ด
ครับ
อันนี้เรื่องของต้นกล้วยนะครับเนาะ
ครับ
ก็ปลูกหลายครับ กล้วยนี่
ปกติบ่
ถ้าใบนี่คือเราไปใส่ห่อข้าวต้ม ไปใส่ประโยชน์ได้ทุกอย่างครับ ส่วนหมากมันตา
ครับ
สมมุติตานีนี่หมากมันก็บ่ค่อยเต็มคือตานีทั่วไป อ๋อ กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวที่เขาเว้านะครับ
โอ้
มันก็บ่ค่อยเป็นหมากเด้
ปกติ
เป็นหมากแต่มันบ่ค่อยเป็นแบบเม็ดตึงๆ หน่วยตึงๆ มันบ่ค่อย
ครับ ตึง เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
หายากเด้ ตานีที่มันแบบ
<laughs>
สีหน่วยเต็มๆ นี่หายาก
ครับ
แต่ผมก็ปลูกกล้วยกินได้เด้ ไอ้กล้วยหอมทองนะครับ
อ๋อ ก็มีอยู่
กล้วยหอมทอง
ครับผม พอได้กิน
ครับ ปลูกพอได้กินครับ ก็ปลูกกินได้กับขายได้ที่สวน
ครับผม
ครับ มีกินได้กับขายได้
โอ้ สุดยอดเลย
ครับ
บัดนี้ปัจจุบันนี่สิ่งหนึ่งที่ผมมัก เพราะว่าหลายคนมองว่าเฮ็ดเกษตรก็สิเว้าถึงว่าเฮ็ดมีอยู่มีกิน ปลูกนั่นนู่นนี่ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก
แม่น
ผมมักคำหนึ่งของพี่มอสที่บอกว่า แค่มีอยู่มีกินมันบ่พอ
บ่พอ
เนาะครับ ครับ เพราะว่าลูกต้องไปโรงเรียน น้ำมันรถก็ต้องเติม ค่าไฟก็ต้องเสีย มันต้องมีรายได้นำ
ถูกต้องครับถ้าเฮาเฮ็ดเกษตรนี่
เนาะครับเนาะ
เฮาหวังแค่ว่าความสุขอย่างเดียวนี่ ผมว่ามันไปบ่รอดครับ
ครับ
เกษตรถ้าเฮ็ดให้ดี คุณต้องวางไอเดีย วางแผนในการหารายได้ไปพร้อม ให้มันควบคู่กัน ผมใช้ประโยคคำที่ว่ารายได้คู่ความสุข คุณต้องมีสองอย่างนี้มาคู่กัน มันจะทำให้เราอยู่รอดและทำให้เราเดินต่อได้ ถ้าเราไปทำเกษตรแบบหมกมุ่นทำอย่างเดียว แต่ลงทุน ลงทุนอย่างเดียวแล้ว มันบ่ได้คืน ผมเห็นหลายคนไปบ่รอด เพราะบ่มีรายได้กลับมาครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนดีๆ อย่างผมปลูกมะพร้าวนี่ 3 ปีเนี่ย ผมตั้งเป้า 2-3 ปีเนี่ยจึงสิได้เก็บหมากขายแต่ถ้า
ครับ
3 ปีนี้เราบ่มีรายได้ บ่มีทุน อยู่บ่ได้เด้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกพืชอย่างอื่นเสริมเข้าไป เพื่อนี้ระหว่างที่รอมะพร้าวใหญ่ก็ได้หมากหุ่งไปก่อน ขุดหน่อกล้วยขายไปก่อนแบบนี้นะครับ
ครับ
มันต้องเป็นแบบนี้ครับ ผักสวนครัวก็มีไว้กินนะ
ครับ
บ่ต้องไปซื้อตลาดหลาย เฮาก็ย่างมาท้ายสวนก็เก็บผักสวนครัวไปกิน
โอ้
ครับ มันจั่งอยู่รอดได้เด้ บ่ซั้นเฮาสิไปหวังอย่างเดียวนี่ ผมว่าไปบ่รอดครับ
ยากเนาะครับเนาะ
ยากครับ
ต้องใช้คำว่ารายได้คู่ความสุขเด้อ
รายได้คู่ความสุขครับ
คำนี้จริง
ครับ
แม่นอีหลี
ถ้าไม่มีความสุขถึงมีรายได้ มันก็ไม่มีประโยชน์ ชีวิตคนเฮานี่ มันเป็นแบบนี้ครับ เฮาสิรวยส่ำใดก็ซ่าง ถ้าเฮาอยู่แล้วเฮาบ่มีความสุข ผิดเดียวกับเมีย ผิดเดียวกับลูก ผิดเดียวกับคนในครอบครัว มันก็อยู่บ่มีความสุข แต่เมื่อใดที่ครอบครัวมาอยู่ร่วมกันแล้ว เฮ็ดให้ชีวิตเฮามีความสุขได้ มาย่างเล่นอยู่สวนยามแลงก็พาลูกมาเข็นรถมาวิ่งเล่น
ครับ
มันก็มีความสุข แล้วมีรายได้ไปนำนี่มันเป็นอย่างที่สุดยอดครับ นี่คือชีวิตที่เฮาต้องการ
ครับผมครบสมบูรณ์เลย
แบบนี้ ครับ
นะครับ รายได้คู่ความสุข บัดนี้รายได้อยู่นี่มาจากไสแน่ก็ครับพี่มอสครับ
รายได้ ซุมื้อนี่หลักๆ ผมมาจากมะฮุ่งต้นเตี้ยแบบนี้ครับ
ครับ มะละกอต้นเตี้ย
มันอาจสิบ่งามปานใด เพราะว่าช่วงนี้มันเริ่ม 2 ปีกว่าแล้วครับต้นนี้
อ๋อ
มะละกอต้นเตี้ยนี่มันเป็นพันธุ์เตี้ยชุมแพครับ
ครับ
พันธุ์เตี้ยชุมแพ ผมไปโพสต์แบบนี้แหละ ทำยูทูบเล่นๆ นะครับ เฮ็ดเล่นๆ ไปแบบนี้แหละ ไอ้พี่น้องที่ติดตามในช่องเพิ่นก็สนใจ
ครับ
อยากได้ไปปลูก ที่แรกก็ส่งเป็นต้นกล้าเด้
ครับ
เป็นต้นกล้า บัดนี้ขนส่งเนี่ยมันเฮ็ดพังเสียหาย
ต้นหัก
ต้นบักหุ่งมันหักเนี่ย มันหักง่าย เฮาแพ็คดีส่ำใดก็ซ่างเพิ่นโยน
แม่น
เสียหาย ผมก็เลยเซา ผมเปลี่ยนไอเดีย ผมบ่เอาแล้วต้นกล้าส่ง ผมให้มันสุกบัดนี้
ครับ
ให้มันสุก เอาผ่าเอาเม็ดไปตากไปอะไรให้มันแห้ง แล้วก็บรรจุเมล็ดพันธุ์ส่ง ขายเมล็ดละบาท ขายเป็นซองละ 100 ครับค่าส่ง
โอ้
140 ค่าส่ง 40 บาท เป็น 140 บาทต่อซองครับ อันนี้เนี่ยยอดจองตอนนี้ทะลุ 3 เดือนครับ
บ่
ของผมสุกบ่ทัน โอ้ ผมจนได้ยกเลิกลูกค้าไป 3 เดือนก็รอได้ ตอนนี้ยอดจองเนี่ยถล่มทลายแบบ มันบ่มีของนี่มันจะสุกบ่ทันคือเห็นนี่แหละครับกว่ามันสิสุก
โอ้
แม่นอีหลี กว่ามันสิหยัง ถึงมันสิมีหลายต้นมันก็สุกบ่ทัน
เนาะครับเนาะ
ครับ นั่นแหละ ก็เลยปิดจองไปแล้ว กว่ามันสิสุก กว่ามันสิหยัง ถึงมันสิมีหลายต้นมันก็สุกบ่ทัน
เนาะครับเนาะ
ครับ นั่นแหละ ก็เลย ปิดจองไปแล้ว
ครับ
ให้ผมมีเม็ด ผมบ่ให้จอง บ่ให้มีเมล็ดพันธุ์พร้อม ผมจั่งสิส่งเทื่อเดียวครับ บ่ต้องมาจองครับ ให้พร้อมก็บ่ต้องจอง คือสั่งมาก็ส่งของเลย
ครับ
มันสิง่ายกว่าครับ นั่นให้เพิ่นมาจองเลย เพิ่นถ่า 2-3 เดือน มันก็ ผมว่ามันเสียความรู้สึกนะ มันถ่าเหิงนะครับ แม่น แต่ก็มีหลายคนอยู่เด้
ที่
รอได้ รอได้ ถ่าได้แบบนี้นะครับ
ครับผม
แต่ผมก็บ่อยากให้ถ่า ให้ผมมีของพร้อม ผมค่อยเปิดรับออเดอร์ ก็ติดตามในช่องได้ครับ
ครับ สายพันธุ์เตี้ยชุมแพ
เตี้ยชุมแพครับสนใจหลายๆ
นะครับเนาะ
ครับ
ครับ ผู้ใดสนใจเบิ่งคลิปนี้แล้ว ถ่าอีก 3 เดือนก่อนเนาะครับเนาะ
ประมาณ 3-4 เดือนพุ้นละครับ ผมจึงสิเปิดให้จองบัดนี้ ให้มันมีของพุ้นละครับ
ในละบาท
ในละบาท เม็ดละบาท ในละบาท
ชุดละ 100 ค่าส่ง 40 บาท
ครับ ค่าส่ง 40 บาท 140 บางคนนี่สั่งมา 10 ซองก็เป็นพันเด้ มื้อหนึ่งเป็น 100 200 คนทักมาลองเบิ่ง
ครับ
เอาเงิน 100 บาทไปคูณกับจำนวนคนที่ทักมาสั่งมา
โอ้
บางมื้อเป็นหมื่นต่อวันนะครับ ลองไปคูณต่อเดือน บางมื้อ 5,000 บางมื้อ 3,000 นะครับ
ครับ
ก็ไปคูณเบิ่งก็สมมติ 5,000 บาทเนาะต่อวันเนาะ
ครับ
คูณ 30 วันเนาะ
ครับ
เดือนหนึ่งก็ 150,000 เด้
โอ้
เดือนละ 150,000 ได้เม็ดบักหุ่งซื่อๆ นี่ครับ
บ่ธรรมดา
มันก็ของก็ยังมีบ่ทันขนาดนั้น
ครับ
ถ้าผมจะได้เดือนหลายกว่านี้ก็บ่ได้ครับ เพราะว่าของเขามีบ่น้อย
เขาเด่นจังใดครับ เตี้ยชุมแพคือ
ผมก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคนจั่งมัก ก็ผมก็ถ่ายลงยูทูบไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ อ๋อ อาจสิแบบมันต้นเตี้ยแล้วมันเอาไปปลูกแล้วมันสวยงามมั้งผมว่า
ครับ ตำแซ่บบ่ครับ
กินตำแซ่บครับ สุกบ่แซ่บ เฮาฮอลแลนด์ แต่ตำเนี่ยแซ่บอยู่ แต่สุกน่ะบ่แซ่บปานใด มันสิจืดๆ
ครับ
แต่ตำนี่กรอบๆ คล้ายๆ กับดำเนินครับ
บักหุ่งสายพันธุ์ตำ
ครับ สายพันธุ์ตำ ตำแซ่บกว่า ตำแซ่บกว่าสุก
ครับ
ผมผ่าสุกนี่ผมเอาเมล็ดไปขาย
ครับ
หน่วยมันผมก็บางทีก็โยนให้เต่าให้ปลาให้นั่นกิน แบ่งเพื่อนบ้านแน่นะครับ ที่เพิ่นบ่รังเกียจว่าเฮาผ่าแล้วนะ
ครับ
ก็แบ่งกันกินญาติพี่น้องนะครับ
บัดนี้ผมถามจักหน่อยนะครับ กว่าสิมาเฮ็ดมีความสุขคู่รายได้ อันนี้คือรายได้มาจากบักหุ่ง
หลักๆ ซุมื้อนี้มาจากบักหุ่งครับ
ตอนแรกคิดจังได๋คือได้มาเริ่มปลูกบักหุ่งต้นนี้ครับ จนสร้างรายได้
ผมไปเห็นในหมู่เพิ่นเปิดร้านขายไอ้ต้นกล้านี่ ผมเห็นเพิ่นปลูกโชว์หน้าเฮือนเลย
ครับ
สี่ห้าต้นใส่กระถาง บักหุ่งบ่ซังมันคือมางามแท้ มันต้นน้อยๆ เตี้ยๆ ผมก็ เอ้ย อยากเอามาปลูกเบิ่ง
ครับ
มันมักก่อน ก็เรียกว่าทำด้วยความรัก พอมาปลูกปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ถ่ายรูปลงยูทูบ ลงเพจเฟซบุ๊กส่วนตัวอะไรต่างๆ แล้วก็เพจมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนี่แหละครับ
ครับ
บัดนี้กระแสคนก็สนใจทักมา คอมเมนต์มาว่าหลาย อยากได้เมล็ดพันธุ์ อยากได้ต้นกล้าไปปลูก
ครับ
มันก็เลยมีรายได้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ได้คิดว่ามันสิมีรายได้เด้
โอ้
น้องน็อต
ฟลุกได้
ครับ มันได้ด้วยความ เหมือนที่บอกว่าความสุขมาปุ๊บ รายได้มันตามเข้ามาเองอัตโนมัติ
ครับ
เหมือนกับคนอื่นเขาก็มักคือเฮาเด้
ครับ
สมมติมีคนมาเบิ่งแค่ 10,000 คนนี่ มันสิมีคนสั่งอยู่ 100 คน
ครับ
เขาบ่ได้สั่งทั้ง 10,000 คนเด้
ครับ
แต่ 100 คนที่สั่งมา มันก็ได้ประโยชน์จาก 100 คนนั้นนะครับ
ครับ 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 โอ้ สุดยอดนะครับ บ่มีอันกิ่งตอนขายบ่ครับ ผมอยากได้เอาตัวเป็นกิ่งตอน
บักหุ่งนี่กิ่งตอนบ่มีครับ
บ่ครับ
กิ่งตอนต้องบักนาวครับ
ครับ
บักนาวไร้เมล็ดก็มีคนสนใจอยู่ แต่สู้บักหุ่งบ่ได้เด้
ครับ
บักหุ่งมันอาจสิ เนี่ย ต้นน้อยๆ นี่น้องน็อตลองไปเบิ่งนี่ ต้นน้อยๆ แบบนี้
ออกดอกแล้ว
ออกดอกนี่บ่ฮอด 2 เดือนเด้ต้นนี้
บ่ครับ
ออกดอกออกหมากเลยเด้นี่
โอ้
นี่ บ่ทันพอ 2 เดือน
พี่น้องอยากเอาไปปลูกต้นเตี้ยๆ จังซี่ บ่ย้านหมาเยี่ยวใส่บ่
สูงส่ำหัวเข่าเด้นี่
ครับ
บ่ส่ำแอวนี่
โอ้ย คันเลี้ยงจังซี่ ผู้ใดเลี้ยงคู่กับอันสวนไผมีไก่นี่บ่ได้กินหน่วยสุก
บ่ได้กินนะครับ มีไก่มีหยัง
คนซ้อนมาเห็นแต่ฮอยไก่จิกเนี่ยนี่ครับ เตี้ยๆ จังซี่เนาะ แต่ว่าพูดถึงว่าสวยงามนะครับเนาะ
ผมว่ามันสวยงามนะครับ
สะดวกสบาย เวลากินบ่ต้อง
มันกะทัดรัด มันเตี้ยตุอติตะมุตะมิแบบนี้
ครับผม
ครับ ก็บ่ได้คิดว่าคนอื่นสิมักคือเฮาดอกเด้อ
โอ้
เฮาก็ถ่ายลง
ผมก็มักคือกัน
เขาก็อาจสิมีความสนใจนำเนี่ย อันนี้ 2 ปีกว่าแล้ว อันน้องนัท
บ่ครับ เนี่ย ปกติบักหุ่ง 2 ปีต้องเอาไม้สาวเด้ครับ
เนี่ย 2 ปีกว่ามันก็เริ่มเฒ่า นี่หมากสุกอันนี้ผมก็เก็บไว้ เอาไว้เม็ด มันก็เริ่มมีหน่วยน้อยลงนี่
เอ้า หน่วยก็เริ่ม หน่วยจังซี่ประมาณจักเมล็ดครับ
ประมาณ 200 ถึง 300 ครับ แบบนี้ครับ
200 ถึง 300
แต่ก่อนนี่จำดินเด้ หมากนี่ดกแต่ละต้นนี่ครับ
ครับ
อันนี้มันเริ่มแก่โตเนาะ มันก็ให้ลูกน้อยลง
ครับ
ก็ออกทีละหน่อยทีละหน่อย ตอนที่มันต้นเตี้ยๆ น้อยๆ นี่
ครับ
หมากนี่เต็มจุดินเลย เวลาถ่ายรูปนี่งาม ถ้าเบิ่งคลิปย้อนหลังนี่ แต่ละต้นนี่เต็มเลยครับ
บ่ ครับ ครับ โอ้ เดี๋ยวผมขอคลิปหน่อยเด้อ สันเด้อครับ
อันนี้มีลูกน้อยลงนี่ครับนี่ แต่ก่อนนี่ลูกนี่เต็มเลย
โอ้ อาจจะเป็นน้ำฝนน้ำฮ้อนบ่นะ นะครับ
มันเป็นไปได้ครับ พอฝนตกหนักๆ เข้าไปแทนที่มันสิงาม มันก็มีลูกน้อยลงอะนะครับ
ครับ
มันก็ธรรมชาติเนาะ คือผมปลูกส่วนใหญ่ก็มันใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ครับผม
ขี้วงขี้วัวเป็นหลักนะครับ โอ้ เอาอินทรีย์เขาช่วย ไม่ได้ไปเร่งหมากเร่งอะไรเหมือนปุ๋ยเคมีนะครับ
ครับผม
อินทรีย์นี่ 95 เปอร์เซ็นต์นะ เคมีนี่ปีละเทื่อ ที่ใส่ปุ๋ยเร่งหมากแค่ปีละเทื่อแค่นั้นครับ เอาก่อนที่น้องน็อตสิเมือปะกันนะครับ ส่งท้ายกันอุตส่าห์มาเยี่ยมสวนมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ อยากให้น้องน็อตฝากหยังถึงท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับน้องน็อตทางรายการนะครับ
ครับผม ก็อยากฝากครับ สำหรับการเฮ็ดเกษตร มันหลายคนก็ว่าเฮ็ดเอาความสุขนู่นนั่นนี่นะครับเนาะ จริงๆ แล้วผมอยากเสริมซะนะครับเนาะ ฝากไปถึงสื่อหลายๆ อันนำนะครับ สำหรับผู้ใดที่อยากเผยแพร่แนวทาง อย่าบอกแต่พี่น้องเฮาว่าเฮ็ดเกษตรแล้วเฮ็ดเอาความสุขนู่นนั่นนี่ มันบ่แม่นครับ มันต้องใช้คำว่าความสุขคู่รายได้นะครับ
ครับ แม่นครับ
อยากให้ปลูกฝังคน FC ที่รับชมทุกคนนะครับ ทุกช่องทาง ให้เติมคำว่าคู่รายได้ไปหลังจากที่กล่าวถึงความสุขในทุกครั้งนำนะครับเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าให้เวลาสิมาเฮ็ดเกษตร อย่าคิดพ้อแต่ความสุขอย่างเดียว ให้คนเบิ่งเพิ่นคิดพ้อความสุขคู่รายได้ไปนำนะครับ
แม่นครับ
เกษตรจั่งสิเฮ็ดแล้วยั่งยืน จั่งสิเฮ็ดแล้วอยู่ได้ไปรอด
แม่นครับ
นะครับเนาะ บ่แม่นว่ามาเฮ็ดแล้วมีความสุขอยู่ บัด 2 ปี 3 ปีมาความสุขมันอยู่อยู่ แต่ว่าเงินมันเบิดไปเรื่อย มันก็อยู่บ่ได้
แม่นครับ
นะครับเนาะ ฉะนั้นความสุขมันต้องคู่รายได้ถึงจะไปรอดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะฝากนะครับ เหมือนก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ผมศึกษาไอ้มอดว่าแต่งเมียย้อนกล้วย บัดนี้ผมมาหานะครับ คือกระแสมันลดไปแล้ว
ครับ
อันตรายสำหรับพี่น้องหลายคน โดยเฉพาะคนทุนหนานะครับเนาะ หลายท่านไปเบิ่งการเลี้ยงปูนาแมงดานู่นนั่นนี่นะครับ หอยเชอรี่สีทองว่าเขาขายได้ตัวละ 100 200
มันเป็นกระแส 300 ในช่วงหนึ่งครับ
แม่นครับ บาดนี้ความอันตรายคือว่ากระแสมันหายไปแล้ว
มันกลับสู่จุดเริ่มต้น มันก็
แม่น
คุณต้องยืนพื้นกับจุดเริ่มต้น
บาดนี้ ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นมาศึกษาทีหลังบาดนี้ เพิ่นมาลงทุนตูม เพราะว่ามันมีหนึ่งกรณีที่อยู่อุบล
ครับ
เก็บเงินทั้งชีวิตมาจนอายุ 50 ได้ 300,000 กว่าบาท มาลงทุนเลี้ยงแมงดาตูมเดียว 300,000 บาทนะครับ 50 ที่เก็บเงินมาหายเบิดเลย แมงดาตายเบิด
ครับ
บัดซุมรอดก็ขายบ่ได้
ครับ
นะครับ เขาขายตัวละ 20 บาท เจ้าของไปซื้อมาตัวละ 100 นั่นคือกระแสมันหายไปแล้ว
ครับ
นะครับ อย่าล้าหลัง ถ้าผู้ใดอยากล่ากระแสห้ามล้าหลังนะครับเนาะ
ครับ ถ้าจะเล่นกระแสก็ต้องมาให้มันทัน มาให้ก่อนครับ
ต้องมาให้มันทัน
อยู่รอดครับ
นะครับ
แต่แนะนำคือผมให้มันหลากหลายไว้
ครับ
ถึงกระแสมันสิตก คุณก็ยังมีมะพร้าวขาย
ครับ
กระแสสิหล่น คุณก็ยังมีหมากหุ่งกิน ครับ อันนี้มันสิอยู่รอดได้ครับ แต่จะเอากระแสมันโอกาสสิกลับมาก็ได้อีก 10 ปี 5 ปี 10 ปีข้างหน้า โรค คือแบบนี้ครับน้องน็อต ทุกครั้งที่มีโรคระบาด คนจะมาปลูกต้นไม้เพราะเขาให้อยู่บ้าน
ครับ
ให้กักตัวอยู่บ้าน ช่วงนั้นแหละกระแสมันจะมานะครับ มันก็เลยเป็นช่วงของมันอยู่ ช่วงกระแส ช่วงที่เรามาปลูกต้นไม้ มันสิมีช่วงของมันอยู่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณสิรออีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้านี่ มันก็มีความเป็นได้ที่กระแสปลูกต้นไม้สิมา แต่มันใช้เวลา
ครับ
ถ้าก็ปลูกเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยครับ เผื่ออนาคตอาจสิมาก็ได้ กระแส
คันใจมักอีหลีปลูกไปเลย
ครับ ปลูกเล่นไปเรื่อยๆครับ
ครับ
เอาความสุข แต่ก็ต้องมีรายได้ไปนำจากอย่างอื่นไปหลายๆอย่างไป ปะปนกันไปครับ
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมจะฝากนะครับ สุดท้ายนี่ขอบคุณพี่มอสหลายๆ ที่พามาเยี่ยมชมสวนสวยๆนะครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมรายการมาจนฮอดช่วงท้าย เอาปิดไว้ส่ำนี้เนาะพี่มอสเนาะ
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณน้องน็อตครับอุตส่าห์แวะมาหาจากอุบลครับ
ครับ
มาที่สกลนครครับ ขอบคุณหลายๆ
หลังจากที่
ผมน้องน็อตอยู่แล้วครับ
รับชมคลิปนี้จบแล้วอย่าเพิ่งปิดยูทูบนี้นะครับ ให้ไปเบิ่งช่องชาวสวนยุคใหม่ต่อ ครับ เพราะว่าจะมาสัมภาษณ์พี่มอสนะครับ รอชมนะครับเนาะ
ได้ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องน็อตครับ ขอบคุณพี่น้องครับผม